คันนี้เบ็ดเสร็จประมาณเท่าไหร่พี่
โอ้งบประมาณล้านหนึ่งครับล้านหนึ่งครับล้านหน่อยๆดุมากจริง
แตะล้านไหม ล้านเนาะ โอ้โหสุดมากเลยนะ ครับแล้วคันนี้ถ้าเกิดเพื่อนๆอยากจะทำตามระยะเวลานานไหมพี่
เอ่อครึ่งหกเดือนครับ
หกเดือน
โดยประมาณหกเดือน
ทรงนี้เลย
ตรงนี้เลยจัดให้เลย
สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็อยู่กับผม ball VCK นะครับเดี๋ยวคลิปนี้พาไปดู Benz E Coupe ที่ใส่ Wide Body ทั้งคันนะเพื่อนนะนี่เลย ผมกล้ารับประกันเลยนะว่าคันนี้น่าจะหนึ่งเดียวในไทยแน่นอนนะเพื่อนนะปกติเราจะไม่ค่อยเห็นเลยนะ Benz E Coupe ที่แต่งทรงนี้นะเพื่อนนะเดี๋ยวเรื่องรายละเอียดพามาดูว่าคันนี้มีอะไรบ้างนี่เป็นไง Wide Body ทั้งคันของจริงครับทุกคนโหโหดมากและให้ดูฝาโปร่งนะ เป็นฝาคาร์บอนแบบว่าโชว์ห้องเครื่องด้วยโอ้โห สุดมากโคตรหล่อเลยเพื่อนนะเนี่ยคันนี้ รถดำด้านนะแล้วก็ตัดด้วยล้อสีทองโอ้โหเจ้าของนี่แบบ taste ดีมากนะเพื่อนนะโอ้โหสวยมากซิ่งมากนี่เดี๋ยวผมไปดูก่อนนะนี่คันนี้เขามาจากกลุ่มนี่เมียแปดนะเพื่อนนะ รับประกันเลยโคตรเดือดครับทุกคนคันนี้นี่ เป็นไง สวยมากเดี๋ยวเรื่องรายละเอียดเรามาติดตามนะเพื่อนนะว่าคันนี้มีรายละเอียดทำอะไรบ้าง E Coupe คันนี้แต่บอกก่อนว่าคันเดียวในไทยแน่นอนเพื่อนนะรับประกันเลยเอาเป็นว่าใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์หน่อยเดี๋ยวเราไปรับชมคลิปวิดีโอนี้กันเลยครับผมไป ไปครับทุกคนไปรับชม Benz E Coupe Wide Body กันนะครับผมไปหาทางพี่บิ๊กเลยพี่บิ๊กสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ball VCK ครับผมสวัสดีครับเพื่อนๆครับผม
อ่าครับผม เดี๋ยววันนี้รบกวนมาชม Benz Wide Body ถูกไหมพี่
วันนี้ต้องพามาชมเลยครับ
อ่าครับผมคันนี้เป็น Benz ตัวไหนเนี่ยพี่บิ๊ก
คันนี้เป็น e สองร้อย Coupe ครับรหัสสองสามแปดครับผมหรือที่เรียกว่า E Coupe สองสามแปดครับ
คันนี้เป็น e สองร้อย ถูกป่ะพี่
เป็นตัว E นะไม่ใช่ C นะดูดีๆอ่า
อ่า อ่าครับผมอันนี้อยากรู้พี่บิ๊กในไทยมีใครทำแบบนี้ไหม
โหนี่คันแรกครับเท่าที่ผมดูดูมาเลยนะ
อ่า
คันแรก
คันแรกในไทยเลย
โห พาคือ wide body จริงๆเลยคันนี้สุดเลย
อ่าครับ คันนี้มันคือชุดแต่งอะไรอ่ะพี่บิ๊ก
คันนี้เป็น prior design ครับนี่ครับ
อ๋อ
อ่าเป็น prior design
โอเค ได้เลยเดี๋ยวเรามาดูของแต่งกันนั้นเพื่อนว่า E Coupe คันนี้มีรายละเอียดของแต่งอะไรบ้างอย่างคันนี้ด้านหน้าทำอะไรบ้างอ่ะพี่บิ๊ก
ด้านหน้าครับเปลี่ยนกันชนหน้าก่อนเลยครับอ่าเป็นแบบกันชนหน้า
อ่าครับ
wide body เลย
อ่าครับผม
ครับพร้อมลิ้นหน้าคาร์บอนขนาดคาร์บอนครับ
ครับ
แล้วก็จะมีฝาโปร่ง
แล้วก็กระจังเปลี่ยนด้วยถูกไหมพี่
อ่ากระจังหน้า จี ที ครับผม
อ่าครับผม
สีดำนะฮะ
อ่ะทุกคนเรามาไล่ตั้งแต่ด้านหน้านะอย่างกันชนหน้าเปลี่ยนนะทุกคนนะเป็นทรง wide body นะให้มันมารับกับโป่งด้านข้างนะครับเดี๋ยวไล่ไปแต่ละชิ้นนะกันชนหน้าหนึ่งชิ้นแล้วก็จะมีพวกลิ้นคาร์บอนนี่ให้ดูนี่อันนี้คือทำกับพี่บิ๊กทั้งคันเลยถูกไหมพี่
ทั้งคันเลยครับทำเองทั้งคันเลย
โอ้ทั้งคันเลยนะตั้งแต่ข้างนอกจนถึงข้างในเลยนะทุกคนนะลิ้นคาร์บอนมีขนาดคาร์บอนแล้วก็กระจังหน้า
ใช่ครับ
จี ที นี่
ช่องดักลมคาร์บอน
ช่องดักลมคาร์บอนด้วยโอ้โหนี่นะทุกคนชุดใหญ่เลย แล้วก็ไฟหน้าอันนี้คือทำเพิ่มถูกไหมพี่
นี่ครับไฟหน้าเลยครับนี่ครับล้างโคมเต็มระบบแล้วก็เปลี่ยนแท่งนำแสงครับผมให้เป็นสีแดง
อ่าครับ อ๋อ ปกติเบนซ์เขาจะเป็นสีขาวเนาะพี่เนาะใช่ไหมอ่าครับผมเออพอเป็นสีแดงรถมันดูแบบดุขึ้นเลยนะทุกคนเออคือตัวรถเขาเป็นสีดำนะทุกคนนะแล้วก็ไฟหน้าตรงเส้น
สีขาวครับ นี่ ลูกค้าคันนี้อยากได้โหด อยากได้โคตรโหดเออ
daylight อ่ะเป็นแดงเลยเนาะตัดแดงแล้วก็ฝาคาร์บอนถูกไหมพี่
เนี่ยเป็นฝาคาร์บอนเลยครับเป็น
แต่ว่าไม่ใช่แค่ฝาคาร์บอนนะคือเขาโชว์ห้องเครื่องถูกไหมพี่
ใช่ครับเป็นฝาคาร์บอนแล้วก็กระจกอ่าโชว์
โห นี่นะทุกคน
โชว์ห้องเครื่องเลย
โคตรเท่เลยนะแล้วก็ห้องเครื่องที่เพื่อนๆเห็นนะคือจะเป็นครอบฝาเครื่องเป็นคาร์บอนเลยแล้วก็จะมีพวกกองคาร์บอนนี่เดี๋ยวเราค่อยมาดูหลังคลิปนะทุกคนนะโหเนี่ยโหดมากตัวรถสีเดิมสีอะไรอะพี่
ตัวรถสีดำครับ
อ๋อนี่ก็ wrap ดำไปด้วยถูกป่ะพี่
แต่เป็นดำหน้าลูกค้าอยากได้ดำด้านเพิ่มความโหด
โอ้โห โหดมากทุกคนคือตัวรถดำอยู่แล้วเจ้าของอยากจะได้ดำด้านนะก็ wrap ดำด้านทับเข้าไปอีกโอ้โหโหดมากทุกคนอะเดี๋ยวเรามาดูอย่างข้างอย่างข้างก็จะเป็นโป่งถูกไหมพี่
ใช่ครับเปลี่ยนทั้งแก้มเลยครับ
อ๋อเปลี่ยนทั้งแก้มเลยก็คือถอดแก้มเดิมออกเลยนะเนี่ยเห็นไหมทุกคนเขาจะมารับกับตัวกันชนด้านหน้านะนี่เป็นไง
อืม แล้วก็ด้านข้างที่มีร่องระบายความร้อน
แล้วก็พวกตรงนี้ นี่พวกคีบตรงนี้ก็จะมีคาร์บอนตกแต่งด้วยนะเพื่อนโหโหดมากอ่ะเดี๋ยวเรามาดูล้อดีกว่าอย่างล้อตัวนี้พี่บิ๊ก
อืม ล้อเป็นแบรนด์ของ ซี เอ็ม เอส ที ครับผม
อ่าครับ
ขอบยี่สิบ
อันนี้สองหรือสามชิ้นนะพี่
นะครับ สองชิ้นครับ
อ๋อสองชิ้น
อ่าลูกค้าเลือกก้านเป็นสีทองครับขอบเป็นดำเงา
อ่าครับโหเด่นมากนะทุกคนนะ
แล้วก็อันนี้ครับนี่ฝาฝาลูกค้าเลือกเป็น center lock อีกโอ้โหสุดเลย
อ๋อฝา center lock ด้วยโอ้โหสุดมากเป็นล้อฟอสสองชิ้นนะเพื่อนนะแบรนด์
สุดเลยสุดเลย
ซี เอ็ม เอส ที แล้วก็ฝาจะเป็นของ ซี เอ็ม เอส ที เป็นแบบ center lock ด้วยโอ้โหโหดมากตัวล้อเป็นสีทองนะเพื่อนนะก้านก็จะเป็นนี่ผมไปดูนะนี่ให้ดูก้านโอ้โหบางเฉียบเลยนะแล้วก็จะเป็นหมุดดำตรงขอบก็จะเป็นสีดำเงานะทุกคนเนาะแล้วก็เบรกเปลี่ยนเพิ่มนะเป็นเบรก AMG โอ้โหสุดมากยางเป็นมิชลิน โฟร์ เอส นั้นเพื่อนนะและอย่างคันนี้ช่วงล่างอ่ะพี่บิ๊ก
ช่วงล่างเป็น H ได ครับผม
โอ้โหสุดมากทุกคนนะปกติแนวนี้เขาจะถุงลมถูกไหมพี่
ครับ ใช่ครับผมที่ลูกค้าก็มีแผนใส่ถุงลมแต่เขาบอกอยากลองขับดูก่อน
โอ้โหสดมากนะทุกคนนะทรงแบบนี้กับช่วงล่างเปล่าๆเลยนะไม่มีถุงลมเลยนะผมไปดูความเตี้ยนี่ โอ้โหสุดมาก แต่ fitment ก็ถือว่าโอเคนะดูแบบไม่ได้เตี้ยเกินนะทุกคนนะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูอย่างข้างอย่างข้างก็จะมีกระจกคาร์บอนถูกไหมพี่ปิ๊ก
ใช่ครับเป็นกระจกข้างคาร์บอนครับ
อ่ากระจกข้างคาร์บอนหนึ่งชิ้นนั่นเพื่อนนะแล้วก็จะมีข้างก็คือเขารับกันเลยนะนี่
คือไอตัว side skirt นี่ฮะเห็นไหมว่ามันก็มีคาร์บอนอยู่แล้ว
อ่าครับพี่ อ่าครับพี่
แล้วก็ใส่เป็น skirt ต่อเข้าไปอีกเป็นเบิ้ลคาร์บอนเป็นสองชั้น
อ๋อเป็นคาร์บอนแบบสองชั้นเลยนะตรงสเกิร์ตข้างอ่ะทุกคนเนาะเนี่ยอันนี้หนึ่งชิ้นนะเพื่อนแล้วก็จะมีข้างใต้อีกหนึ่งชิ้นนะโหเป็นลิ้นเสริมเนาะทุกคนเนาะโหโหดมากแล้วก็โป่งด้านหลังนะครับนี่ให้ดู
อ่า detail detail
อันนี้ต้องตัดต่อตัวถังไหมนะพี่
อ่าต้องตัดอยู่แล้วครับครับตัดขึ้นครับใช่
อ๋อต้องตัดเลยใช่ไหม อืมก็คือผ่าตรงนี้ถูกป่ะพี่
ใช่ครับผ่าขึ้นไปเลย
อ๋อจะเหมือนพวก Rocket Bunny อะไรพวกนี้นะทุกคนนะ
แล้วก็เป็นอ่าแล้วก็เป็นโป่งประกบเข้าไป
อ๋อ
นะครับ
โอเคโอเคประมาณนี้อ่ะให้มาดูล้อหลังนะเพื่อนๆนะนี่ยางหน้าจะเป็น สอง สี่ห้า สามห้า นะหลังจะเป็น สองเจ็ดห้า สามสิบ นั้นเพื่อนนะเนี่ยด้านหลังก็จะมีเบรก AMG พร้อมเบรกมือไฟฟ้านะครับประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวเรามาดูอย่างด้านท้ายอย่างด้านท้ายมีอะไรบ้างพี่บิ๊กคันนี้
นี่ครับด้านท้ายก็เปลี่ยนกันชนท้ายทั้งกันชนเลยครับนี่
อ่าครับ
แล้วก็ diffuser เป็นคาร์บอนนะครับอ่าแล้วก็มีปลายท่อคาร์บอนแล้วก็เป็น
อ่าครับ
wing หลัง
ครับ
นี่เลยครับ
ก็คือเป็นชุดแต่งเขาหมดเลย
เป็นชุดแต่งเขาหมดเลยเป็น full set เลย
อ่าครับผมอ่ะทุกคนเรามาดูอย่างด้านท้ายนะไฟท้ายเดิมอย่างเดียวเลยถูกป่ะพี่
ครับ อันนี้ไฟท้ายเดิมครับ
ไฟท้ายเดิมอย่างเดียวทุกคนนะมีสปอยเลอร์หลังอันนี้คือทรงอะไรอะพี่
เออเป็นที่มันเป็นทรง Black Series นะอันเนี้ยแต่ภายไอแต่ในชุดแต่งเนี่ยคือ
อ๋อ ครับ
เขาเอามาทำมา custom ใส่
อ๋อก็คือเอามาแปลงใส่กับ body นี้ถูกไหมพี่โอเคครับผมอ่ะประมาณนี้แล้วก็มีกันชนหลังที่เป็น
ถูกต้องครับ
wide body นั้นเพื่อนนะนี่ โหดมากแล้วก็จะมีท่อนะครับก็คือเป็น Akrapovic ถูกไหมพี่
อันนี้ปลายท่อเป็นอาคาครับ
ปลายท่อเป็นอาคานะแล้วก็เป็นอาคาแบบด้านด้วยนะทุกคนนะโหแล้วก็ผมไปดูตรง
ครับ ใช่
diffuser ตรงเนี้ย ก็คือจะเป็นคาร์บอนแบบเงานะโหดมากคันนี้ทำท่อไหมพี่
ใช่ครับทำครับเป็นท่อระบบวาล์วปรับเสียงได้
โหทำท่อด้วยทั้งเส้นไหมพี่
ทั้งเส้นครับ
โอ้โหทั้งเส้นอีกทุกคน
ทั้งเส้นอีกตั้งแต่ดาวไปเลย
เดือดมาก เดือดมากอ่ะเดี๋ยวเรามาดูภายในเพิ่มนิดนึงนะเพื่อนนะนี่ที่ผมบอกคือข้างนอกว่าสุดแล้วนะข้างในนี้ก็สุดไม่แพ้กันนะเนี่ย เดี๋ยวไล่เบาะเดี๋ยวพี่อันนี้คือเปลี่ยนเบาะด้วยถูกไหม
นี่ครับเป็นเป็นเบาะ AMG ตรงรุ่นเลยครับปรับปรับไฟฟ้าครับผมตรงรุ่นครับ
โหดมากเพื่อนๆตอนนี้ราคาแพงไหมพี่บิ๊ก
สองแสนสี่ครับประมาณนี้
สองแสนสี่นะเพื่อนนะคู่หนึ่งนะ
คู่หนึ่งครับคู่หนึ่ง
คู่หนึ่งนะสำหรับใครที่แบบเอ้ยขับเบนซ์อยู่อยากจะได้เบาะแบบนี้นะเพื่อนๆนะก็กำมาสองแสนสี่นะครับ แล้วก็อย่างฝั่งตรงนี้คือก็ทำเพิ่มด้วยถูกป่ะพี่
อ่าใช่ครับพวกคอนโซลกลางอะไรทำเป็นคาร์บอนหมดเลยแล้วก็เปลี่ยนพวงมาลัย นะครับ
คือทำทั้งคันจริงๆทุกคนนะเนี่ยพวงมาลัยก็เป็นคาร์บอน Alcantara นะแล้วก็คอนโซลกลางทุกอย่างคือเป็นคาร์บอนไฟเบอร์หมดเลยเนี่ยให้ดูนะเนี่ยตรงเนี้ย คาร์บอนเนี่ยตรงเนี้ย เป็นคาร์บอนหมดเลยเพื่อนโอ้โหโหดมากแล้วก็เนี่ยผมให้ดูแผงนี้นะ ก็ยังเป็นคาร์บอนเนี่ยเพื่อนโอ้โหสุดมากเดี๋ยวดูเครื่องนิดนึงพี่บิ๊ก
ได้ครับ
อ่านเพื่อนเดี๋ยวเรามาดูเครื่องนิดนึงนะเดี๋ยวผมให้ดูนะว่าห้องเครื่องก็คาร์บอนนะโอ้โห สุดมากสำหรับใครที่ขับ E Coupe อยู่นะเพื่อนนะลองดูคันนี้ได้รับประกันเลยว่าหนึ่งเดียวในไทยแน่นอนอ่ะมาดูเครื่อง
นี่เลยโอ้โห
โหดมากเครื่องเครื่องทำอะไรบ้างอะพี่
คันนี้ก็มีเปลี่ยนชุดกรองครับ Air Speed ครับผมคาร์บอนแล้วก็ฝาครอบเครื่องเป็น
อ่าครับ
พี เพ นี่เลย
เป็นคาร์บอนหมดเลยนะเพื่อนนะเราไม่ค่อยเห็นเลยนะทุกคนนะที่เบนซ์ใส่คาร์บอนแบบนี้นะเนี่ย ชุดกรองทุกอย่างเป็นของ Air Speed หมดเลยนะเป็นคาร์บอนหมดเลยเนี่ย คันนี้ก็จูนมาแล้วถูกไหมพี่
คันนี้จูนเรียบร้อยครับ
จูนมาเรียบร้อยแล้ว stage สองแล้วพี่เนาะ
เด็ดสองครับ
อ่าครับคันนี้เบ็ดเสร็จประมาณเท่าไหร่พี่
โอ้งบประมาณล้านหนึ่งครับล้านหนึ่งครับล้านหน่อยๆดุมากจริง
แตะล้านไหม ล้านเนาะ โอ้โหสุดมากเลยนะ ครับแล้วคันนี้ถ้าเกิดเพื่อนๆอยากจะทำตามระยะเวลานานไหมพี่
เอ่อครึ่งหกเดือนครับ
หกเดือน
โดยประมาณหกเดือน
ทรงนี้เลย
ตรงนี้เลยจัดให้เลย
สุดมากได้พี่บิ๊กถ้างั้นผมรบกวนฟังท่อนิดนึงพี่
ครับ ได้เลยครับยินดีครับ
อ่านเพื่อนเดี๋ยวมาฟังท่อนิดนึงนะ Benz E Coupe Stage สองมาดูซิว่าเสียงจะประมาณไหนเนาะ โอเค เสียงเขาจะออกแน่นๆเนาะพี่เนาะ
แหบๆหน่อยแหบๆหน่อย
ใช่ไหม แน่นๆสไตล์เบนซ์นะทุกคนนะ แต่สุดมากนะทุกคนนะ E Coupe คันนี้นะ <laughs> เดือดมากโอเคพี่บิ๊กถ้างั้นเดี๋ยวฝากช่องทางการติดต่อไทวันหน่อยพี่
ครับผมก็ท่านใดครับขับใช้รถยุโรปนะครับสนใจแต่งคาร์บอนท่อนะครับงานชุดแต่งสอบถามได้เลยนะครับผมไทวันกรุ๊ปออโต้พาร์ทครับ
โอเคขอบมากครับพี่บิ๊กสวัสดีครับ
ครับผมขอบพระคุณครับ
นี่นั้นเพื่อนคลิปนี้พามาดูอีกหนึ่งคันนะคลิปที่แล้วเราพาไปดูโคเวนะเพื่อนนะ แซด ศูนย์หก นะคันนั้นก็โคตรสุดเลยนะทุกคนนะน่าจะ หนึ่งถึงสอง คันในไทยนะที่ใส่ชุดแต่ง แซด ศูนย์หก นั้นเพื่อนนะนี่คลิปนี้พามาดูนะโหผมบอกเลยรับประกันเลยนะคันนี้ น่าจะคันเดียวในไทยเลยนะที่ E Coupe ใส่แบบ wide body แบบนี้เลยนะทุกคนนะแต่สุดมากเนาะคันนี้มีจูน stage สองด้วยแต่ผมไม่ไม่ชัวร์นะว่าประมาณกี่แรงม้าถ้าเกิดใครที่ขับ E Coupe อยู่อยากจะแต่งตามแบบนี้นะใส่แบบพวก wide body แบบนี้ก็ติดต่อทางไทวันได้นะเดี๋ยวผมจะขึ้น Facebook ของพี่บิ๊กให้แล้วกันนะเผื่อเพื่อนจะแต่งรถนะครับประมาณนี้ ก็เป็นว่าใครชอบคลิปวิดีโอนี้นะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยเดี๋ยวคลิปหน้าจะมาถ่ายรถอะไรที่ไทวันอีกเดี๋ยวก็ติดตามได้เลยนะวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผมบ๊ายบาย
Push the fucking pack off of the porch or break a pound down. Get the scrap if it happen to blow, it makes a round sounds.